สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดโหมดนักพัฒนาในมือถือรุ่น OnePlus นะครับอันดับแรกเนาะให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นไปนะครับ ดูตรงหัวข้อเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เข้าไปเลยอ่าจากนั้นตรงหมายเลขบินนะครับ ให้เราแตะทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า จากนั้นให้มันจะมีให้ใส่รหัสผ่านนะครับ เพื่อปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ของเรา ให้เพื่อนๆใส่รหัสผ่านของเพื่อนๆเลยครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถใช้โหมดนักพัฒนาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้ก็คือเราจะแบ็กไปที่ตรงนี้เนาะ จากนั้นเข้าไปที่ระบบนะครับ อ่า โหมดสำหรับนักพัฒนานะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็สามารถใช้งานโหมดนักพัฒนาได้ทันทีเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการปิดโหมดนักพัฒนานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้แล้วให้มากดปิดตรงนี้ได้เลย จากนั้นกดแบ็กนะครับ โหมดนักพัฒนามันก็จะหายไปนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้อีกรอบนะครับ ก็มาเข้าแบบเดิมเลยนะครับ กดเจ็ดครั้งเหมือนเดิมเลย ครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนำวิธีนี้นะครับ ไปปรับใช้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ